ฉันจะมาสาธิตผงซักฟอก ว๊าวของเราพลังออกซิเจนว่ามันดีจาก ท้องตลาดแบบไหนนะคะ แตกต่างจากท้องตลาดแบบไหนนะคะ ทีนี้ดิฉันจะสาธิตเลยนะคะว่าอันนี้ผงซักฟอกทั่วไปนะคะไม่ต้องบอกยี่ห้ออะไรนะคะ1ช้อนนะคะ อันนี้ผงซักฟอกว๊าวของเราพลังออกซิเจน1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ดิฉันก็จะเอา น้ำยา ซักผ้าไม่ต้องบอกยี่ห้ออะไรนะคะเทเข้าไปนะคะต้องบอกยี่ห้อเทไปโอ้เทไปเยอะเลยนะคะ วันละ3แก้วเลยนะคะอันนี้ผงซักฟอกทั่วไปอันนี้ผงซักฟอกว๊าวพลังออกซิเจนของเรานะอันนี้น้ำยาซักผ้ายี่ห้ออะไรไม่ต้องบอกนะคะ ทีนี้ดิฉันจะเอาผ้า3ชิ้นเนี่ยให้สกปรกมากๆเลยนะคะ3ชิ้นสกปรกมากๆเลยนะคะใส่เคมีไปนิดหนึ่งนะคะเราใส่เคมีนะคะอันนี้เป็นเคมีนะคะที่ทำให้ผ้าสกปรกนะคะใส่เข้าไปนะเอาละอันนี้นิดนึงเอาละ ใส่เคมีเข้าไปแล้วก็จะคนคนคนดิฉันจะทำให้ผ้า3ชิ้นสกปรกมากๆนะคะนี่นะให้ชัดๆเลยนะคะให้ชัดๆเลยนะคะเอาละ เห็นไหมคะสกปรกไหมคะ ทีนี้ผ้าอันนี้ผ้า ผงซักฟอกทั่วไปนะคะ อันนี้ผงซักฟอกว๊าวพลังออกซิเจนของเรานะคะนี่ผ้าสกปรกนะคะอันนี้น้ำยาซักผ้าทั่วไปไม่ต้องบอกยี่ห้ออะไรซักไปนะคะ ดิฉันจะซักละทีนี้ซัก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 ผงซักฟอกเท่ากันน้ำเท่ากันนะคะ น้ำเท่ากันผงซักฟอกเท่ากันน้ำเท่ากันนะคะเอาซักเข้าไปนะคะ แก้วนี้อยู่ เดี๋ยวนะคะทั่วไปทีนี้ก็แก้วนี้น้ำยา ซักผ้าทั่วไปนะคะเอาละซัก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 นะคะคิดว่าเป็นเครื่องซักผ้าแล้วกันนะคะผงซักฟอกว๊าวของเรานะคะไม่กัดมือนะคะไม่กัดมือซักได้สบายๆเลยนะคะตัวนี้ ซักเข้าไปนะคะซักเข้าไปนะคะ มันมีพลังออกซิเจนสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พวกผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอนอย่างเงี้ยที่มีเชื้อแบคทีเรียแล้วผงซักฟอกทั่วไปเนี่ย ขจัดไม่เข้าไม่ถึงนะคะเอาละเห็นไหมคะผงซักฟอกทั่วไปนะคะเอาเป็นไงบ้างเป็นไงกล้องส่องให้ใกล้ๆหน่อยสิคะนี่เป็นไงบ้างคะเห็นไหมคะสกปรกไหมคะอันนี้น้ำยาซักผ้า อย่างดีนะคะเป็นไงบ้างคะผ้านะคะอันนี้ผงซักฟอกว๊าวของเรานะคะแป๊บเดียวเป็นไงบ้างคะขาวสะอาดนะคะนี่ดิฉันเอา แก้วนี้นะคะผงซักฟอก น้ำยาปรับ ซักผ้าทั่วไปนะคะอยู่ตรงนี้นะเอาใส่ในวาล์วแล้วก็ ผงซักฟอกทั่วไปไม่ใช่พลังออกซิเจนของเรานะคะใส่เข้าไปซัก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 นะคะซัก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 นะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะคะ เป็นไงบ้างคะ ผ้า ขาวใสสะอาดไหมคะ ไม่กัดมือนะคะ ของเราไม่มีแป้งไม่มีโซดาไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ดิฉันจะเอา ผงซักฟอกว๊าวของเราเนี่ยทำให้แก้วนี้มีพลังออกซิเจนนะคะ เอาเทเข้าไปนะคะ ให้มีพลังออกซิเจนนะคะเอาละค่ะ และแก้วนี้ก็เหมือนกันไม่มีออกซิเจนเลย แก้วนี้เทเข้าไปนะคะ เทเข้าไปแล้วปุ๊บนะคะ เอาละเทเข้าไปนะคะ เป็นไงบ้างคะอีฉันอยาก เป็นไงบ้างคะ แก้วใบนี้เมื่อกี้ดำปีนะคะ ไม่มีออกซิเจนเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ว้าวของเราขจัดคราบได้ดีมากๆเลยนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ เวลา ผ้าสีเนี่ยเป็นไงบ้างคะ มีลูกค้าถาม อ้าวทำไมมันขาวอย่างนี้ แล้วเวลาเราผ้าสีเนี่ยเราซักแล้วปุ๊บสีจะไม่หมองเหรอคะ ของเราไม่มีแป้งไม่มีโซดาไฟไม่สีผ้าสีไม่หมองนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาละ นะคะ ขอฝากด้วยนะคะว้าว
ไม่หมองไม่ซ
ว้าวขีองเรานะคะ
ด
ผ้าสีไม่หมองไม่ซีดนะคะ ตากแดดก็แสงสะท้อนกลับมาวาววับนะคะ ซักมือได้สบายมากเลยนะคะ น้ำในคลองน้ำที่ในเครื่องซักผ้ามีกลิ่นอย่างเงี้ยผงซักฟอกว๊าวพลังออกซิเจนของเราสามารถ ขจัดคราบขจัดกลิ่นได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากด้วยนะคะ จากบริษัทยูนายพลัสนะคะ ว้าวของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ